สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ ผมชื่อก้องนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Shank 2 นะครับอ่ะแล้วเรื่องกันเลยไม่ต้องเสียเวลา Champion Mode ผมต้องขอเอา normal ก่อนนะครับ เพราะว่า hard นี่มันยากจริงๆ ผมเคยลองได้แล้วคา normal ยังเอาไม่รอดเลย เอาเช็คตัวเนี้ยก่อนแล้วกัน มา ผมอาจจะเป็นการ cast ที่น่าเบื่อนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ขอโทษด้วย ไม่ต้องดูซับไม่ต้องดูแล้ว The Movie ดูเอง ไปแลนอ๋อแลนแลนพองเลยเออเออ เออ Headshot พอดีผมก็เคยเล่นมาก่อนสัก แต่ก็เล่นได้ไม่ไกลนะครับ ก็ลองเล่นดูได้ เฮ้ยมึงส่งรถรถกู รถกูรถกูรถกู มึงทะเลาะกูเสียใช่ไหม รถเสียรถเสียพังแม่งเลย อะไรกูเนี่ย <laughs> เฮ้ย เออดีสปอร์ตต้องเอาผิดอันเออเออ เออ ไม่รอดมือกูหรอกเออเออเออ เออทิมอย่างเดียว เกมนี้จะบังคับเมาส์ยากนิดนึงนะครับเขาบอกจริงๆ เออ ต้องใช้ทักษะในการบังคับมันเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่เลือดสาดนิดหน่อยนะครับ แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะ ผมว่า เกมนี้สามารถเล่นได้2คนนะครับผมลืมบอกไปอ่ะนี่คือยาดื่มแม่งเลยบาร์ทัสโก เวลาเราเจอพวกใช้โล่ครับให้เรากดชิปข้างซ้ายแล้วกดคลิกอย่างนี้ครับมันจะอย่างนี้ โอ้ แล้วก็ลุ่มแม่งเลยพอโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ว่าการที่กดชิปนั้นมันมีแบบมันสามารถ คงไม่ต้องดูครับเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยโอเคผมมันกิ้งตัวโอเคโอเค ไม่รอกูหรอก สไลด์ เวลาเราเจอผู้ที่ยิงไกลนะครับถ้าเราเจอท่อ เรากดคลิกขวา มองคลิกขวาแล้วเล็ง ยิง อ้าวผิดอันใช่ไหม โอ้ยเล็งไม่มันเลย <laughs> กูล้อเล่น <laughs> บาทัสโก เฮ้ย ไม่รอผมก็หรอกเวลาเจอพวกที่จะโจมตีครับกด E ครับมันเจอกันอย่างนี้ครับ แล้วก็กด E ครับ พังได้พังกด E แล้วกดคลิกขวาครับ ถ้าเป็นเห็นมันตัวมันสีเหลืองนะครับ ถ้ากด E นี่ครับอย่างนี้มันได้อย่างนี้ headshot เละ เป็นเค้กเลยไง ไปครับ เอ้ยเจอร์นิโม นกมากเลยถ้าเราเจออย่างนี้ครับเหมือนเดิมเล็งยิงครับ2 ครั้งครับ ร้อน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 โอ้ยอ๋อหายแล้วนี่หว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้แต่ว่าเกมนี้นะครับจะมีตัวอันตรายอยู่ที่ผมเห็นตอนนี้คือ2ตัวนั่นคือตัวปืนกับตัวอ้วนครับแต่อ้วนจะอยู่หลังจากที่ผมจะผ่านไปนี่แหละ โอ้ย พีโมโบไม่ช่างแม่ง เอ้ยเล่นดีกว่าเอ้ยชุบเอ้ยชุบเอ้ยชุบ ถามมันดูสนุกไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยอึ๊บ ไม่แดกกูหรอก เราช่วยคนนี้ครับเราจะได้ไอเทมใหม่ ถ้าบังคับได้ดีนะเกมนี้จะเป็นเกมที่บังคับง่ายแต่ว่าถ้าไม่ฝึกนะครับหรือไม่ก็ ควบคุมหรือไม่ control อ่ะเขาเรียกว่า control เมาส์ให้ดีนะมันจะเป็นอะไรที่ยากมาก กด F ครับบอสมันจะโง่ครับตอนนี้ผมบอกเลยอย่างนี้ครับ ควายครับ อาหาพ่อเหรอ2 ครั้งตายครับไม่ต้องห่วง เห็นไหมครับในชุดแล้ว มันคือเลื่อย เชซอล โอเคมันเข้าชุดแล้ว เอ้ยผมขึ้นไม่ได้ ถ้าเราอยากจะควงในครับทำไมครับกดชิปซ้ายแล้วก็กด E พร้อมกันเอาชิบหาย เอ้ย เราต้องจัดการตัวอันตรายให้สุดก่อนครับ ปักเข่าเอ้ยปักขา ชาบาสโออร่อยจังเลย ตอนนี้นะครับที่ผมแพ้ตลอดเลยต้องดู โคตรเบื่อเลยเอ้ย จริงๆเลย ตาไปอีกคนแล้วกัน เอ้ยค้าง โอ้ นี่ ยังจะยากมากครับผมขอบอกจริงๆ นี่ โอ้ยแพ้เลย เซ็งโคตร ผมจะไม่ผ่านตรงนี้ทุกครั้งเลยเซ็งมากเลยมันยาก ดูครับดูครับ เฮ้ย <laughs> กวนตีนกวนตีนกวนตีน เละ โอ้โหยากเว้ยอุตส่าห์อ้อเจ็บแท้แล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูเกือบตายแล้ว โอ้โหเกือบตายแล้วเอ้ย อ้าวตายคู่เลยไง ควายคู่ เราคงไม่ตายเพราะไอ้พวกนี้หรอก ช่วยด้วย F ใช่ไหม โอ้โห โอ้ จริงๆเลย ของนั่นเป็นเกมที่ยากไงผมถึงไม่อยากเล่น hard เนี่ย เฮ้ยไฟล้นล้นล้นโอ้ยใบทอง เก็บ F ไป คว้าระเบิดไปแล้ว คว้าระเบิดไปแล้ว มึงฆ่าพ่อกูมึงฆ่าพ่อกูโอ้โหแม่งสุดยอด อ๋อเอ้ยเดี๋ยวมึงฆ่าพ่อกู มึงฆ่าพ่อกู เออ air shot ผมไอ้นี่มันอึดเว้ย นี่ไงครับเลือดสาดดี เอาละ เอาจริงๆนะเฮ้ยยุบยุบยุบจริงนะเพื่อไม่เสียเวลา โอ้รอมึงอยู่เนี่ย ไปอ่ะ F F แล้วก็ขว้าง เฮ้ย ราโซ เฮ้ย โอ้โหทำบัสโคออนน้อยนิด โอ้โห ไปอย่างจริง โอ้ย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  โอ้โอ้โย <laughs> คนตีนอ่ะเดี๋ยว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 เฮ้ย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  คนตีนบอล เอ้ยโอ้ กำ โอ้เจ็บโอ้ เฮ้ย ว่าแล้วโอ้โอ้ต่อยหนัก ต่อยหนักเหรอ เออ เออเออ เออ โอ้พอกันแล้ว ไฟโทเอาใช่ไหม กำโอ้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 ว้า นี่โอ้ โอ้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 ชิบหายแล้วโอ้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 ยเราก็ไม่เก่งแค่นี้ด้วยโอ้โหเอ้ย เออ โอ้ โอ้เกมนี่ง่ายจริงเลยผมปวดหัวจริงเลย มึงไม่แดกกูไม่แดกกูหรอกไม่แดกไม่แดก เออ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  เออเออ เออกวนตีนบอสกวนตีนบอสเออเออตืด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  กวนตีนบอส ไฟโฮ ไฟโฮ เออเออเราต้องโจมตีนะ โอ๊ย กำโดนจับไปแล้วโอ้ หมอมันโจมตีแรง มือ เออขนมึงของกู เออเริ่มโอ้โหอึดเว้ย เออเอ้ยโอ้ กำโอ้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  โอ้โหพอมีลูกน้องนี่มันบังคับยาก น้องหลบไป อุ้ย เออเออเออเฮ้ยทาบาโกอร่อยจังเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย นึก ไม่ค้างโอ้โอ้ โอ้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 มึงแพ้กูแล้วล่ะไอ้บอสบ้า โอ้ยรอด อึ๊บทาบาสโก เฮ้ยโอ้โหกดเมลชิปอุด มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนกูจะบวกถึงที่สุดเอ้ยเออจืดจืดเอ้ยอ้าวผิดอัน จะได้แล้วจะคิวบอยแล้วจะคิวได้แล้ว โอ้ย ไอ้เราก็ แค้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> กูก็เพิ่งจะมารู้ตัว ไฟเผาใต้ล่าซ่อนรับเบิด โอเคครับ
Come on, man. Let's get the hell out of here.
อะไรวะเนี่ย
That was crazy stuff you pulled there. You part of the rebellion?
What the billion
The rebellion against Magnus's new army.
เฮ้ย
The new army was supposed to eliminate cartels.
เราก็ดูตัวอย่างหนังไปนะครับ
They just seem to be taking over where the cartels left off.
โอเคกูขี้เกียจดูแล้ว ชาลี3 นาที 15 วิ โอ้โหผมก็เหนื่อยใจเหมือนกันตายหลายรอบเนี่ยก็ ขอบคุณครับที่มาชมให้เป็นไงนะเทนซอกัน ขอบคุณนะครับที่มาชมรายการของผมก็ผมแคสอาจจะเมาไปหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ก็กำลังมันเลยแล้วก็ ไม่มีสติเลยโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ค้างโอ้โอ้ โอ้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 มึงแพ้กูแล้วล่ะไอ้บอสบ้า โอ้ยรอด อึ๊บทาบาสโก เฮ้ยโอ้โหกดเมลชิปอุด มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนกูจะบวกถึงที่สุดเอ้ยเออจืดจืดเอออ้าวผิดอัน จะได้แล้วจะคิวบอยแล้วจะคิวได้แล้ว โอ้ย ไอ้เราก็ แค้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> กูก็เพิ่งจะมารู้ตัว ไฟเผาใต้ล่าซ่อนรับเบิด โอเคครับ
Come on, man. Let's get the hell out of here.
อะไรวะเนี่ย
That was crazy stuff you pulled there. You part of the rebellion?
What the billion
The rebellion against Magnus's new army.
เฮ้ย
The new army was supposed to eliminate cartels.
เราก็ดูตัวอย่างหนังไปนะครับ
They just seem to be taking over where the cartels left off.
โอเคกูขี้เกียจดู แล้ว
Drug smuggling.
ชาลี3 นาที 15 วิ โอ้โหผมก็เหนื่อยใจเหมือนกันตายหลายรอบเนี่ยก็ ขอบคุณครับที่มาชมให้เป็นไงนะเทนซอกัน ขอบคุณนะครับที่มาชมรายการของผมก็ผมแคสอาจจะเมาไปหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ก็กำลังมันเลยแล้วก็ ไม่มีสติเลยโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ